สวัสดีครับ ผมพี่แกมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ เก้าเสาหลักยายบะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมจะมาแนะนำทีละคนก่อนครับ คนนี้เสาหลักวารี โทมิโอกะกิยู เสาหลักแมลง โคโจชิโนบุ เสาหลักเพลิง เร็นโงคุเคียวจูโร่ เสาหลักเสียง อุซุยเทนเงน เสาหลักความรัก คารุจิมิซึริ เสาหลักหมอก โทคิโท มุอิจิโร่ เสาหลักหินผา ฮาจิบานะเกียวเม เสาหลักอสรพิษ อิงุโระโอบาไน และเสาหลักสุดท้ายคือ เสาหลักวายุ ชินาซึคาวะซาเนมิ ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าผมจะมารีวิวเกี่ยวกับพวกอสูรบ้างแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ